สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มเรียลเทคนะคะ วันนี้เราจะมาดูการเสื่อมสภาพของทางรถไฟค่ะ เราจะมาดูกันว่าปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการเสื่อมสภาพของทางรถไฟมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ความเสื่อมสภาพของทางรถไฟ ปัจจัยที่เป็นสาเหตุให้ส่งผลให้เกิดการเสื่อมสภาพของทางนะคะ โดยรูปแบบการเสื่อมสภาพสามารถแบ่งออกเป็น 7 กลุ่มปัจจัย ซึ่งประกอบด้วย 1. น้ำหนักของขบวนรถที่ถ่ายลงล้อและเพลาสู่ราง
น้ำหนักเพลาที่รถไฟถ่ายลงบนราง Axle Load เป็นตัวกำหนดแรงกดที่โครงสร้างรางต้องรับ หากน้ำหนักมากเกินไปจะทำให้เกิดรางโก่ง หมอนรองรางและหินโรยทางจม และจุดเชื่อมรางเกิดความล้า
เมื่อรถวิ่งเร็วขึ้นจะเกิดแรงกระแทกและการสั่นสะเทือนที่รุนแรงส่งต่อไปยังหมอนและหินโรยทางมากขึ้น สิ่งที่ตามมาคือทำให้รางสึกเป็นรอยคลื่นที่เรียกว่า wave wear และแรงสั่นสะเทือนจะทำให้เครื่องยึดเหนี่ยวรางหลวมตัวง่ายขึ้น
การซ่อมบำรุงสำหรับทางที่ใช้ความเร็วนะคะเราจะทำ3อย่างหลักๆ คือ 1. การเจียรางค่ะ grinding นะคะ เพื่อแก้ปัญหาหน้าสัมผัสค่ะ 2. การตรวจสอบเครื่องยึดเหนี่ยวค่ะ และ 3. การตรวจวัดค่า track geometry ค่ะ โดยเฉพาะค่าแนวทาง alignment และค่าการยกโค้ง 3. สภาพแวดล้อมทางรถไฟนะคะ ลักษณะทางธรรมชาติ ความชื้นที่มีต่อโครงสร้างส่วนล่างปัจจัยหลักนะคะ คือความชื้นและน้ำขังค่ะ เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ส่วนประกอบที่เป็นเหล็กกัดกร่อนค่ะ เป็นสนิมและความชื้นยังส่งผลต่อความมั่นคงของคันทางและหินโรยทางค่ะ วิธีการซ่อมบำรุงนะคะ 1. จัดการที่ตัวทางค่ะทำการเพิ่มหรือปรับหินโรยทางให้ได้ระดับและมีความโปร่งเพื่อให้ชั้นหิน มีช่องว่างเพียงพอให้น้ำสามารถระบายออกได้ไม่เกิดน้ำขังค่ะ
4. สภาพของรางการออกแบบรางการผลิตรางการใช้งานส่งผลต่อสภาพทางปัจจัย นี้มาจากตั้งแต่น้ำหนักรางและความโก่งของรางครับหากรับน้ำหนักเกินขีดจำกัด หรือใช้งานมานานจะเกิดรอยแตกหรือ crack ซึ่งเป็นอันตรายมาก
ส่วนการซ่อมบำรุงนะคะ เราจะมี 3 ขั้นตอนหลักๆ ค่ะ คือ 1. ใช้เครื่อง Ultrasonic Well Test สแกนตรวจสอบรอยร้าว ภายในที่ตาเปล่ามองไม่เห็นค่ะ 2. ทำการเปลี่ยนรางตามอายุการใช้งาน หรือเมื่อพบความเสียหายรุนแรงค่ะ และ 3. การจัดระเบียบ Aligning and Leveling ค่ะ ปรับแนวและระดับรางใหม่ ซึ่งขั้นตอนนี้จะเป็นการบีบอัดหินให้แน่นขึ้น เพื่อรองรับรางให้มั่นคงค่ะ
5. สภาพของหมอนรองรางและเครื่องยึดเหนี่ยว ส่งผลต่อสภาพทาง หมอนรองรางหรือ sleeper ทำหน้าที่รับน้ำหนักกดจากล้อรถไฟผ่านราง แล้วกระจายน้ำหนักลงสู่ชั้นหินโรยทางหรือ bollard หากหมอนรองรับชำรุดหรือเสื่อมสภาพทำให้การรับน้ำหนักไม่สม่ำเสมอ อาจทำให้รางเอียงหรือ geometry ผิดเพี้ยน และอาจเกิดช่องว่างใต้หมอน ซึ่งทำให้หมอนลอยไม่รองรับน้ำหนักจริง และทำให้เครื่องยึดเหนี่ยวหลุดหลวมได้
การซ่อมบำรุงนะคะเราจะมีเป็น 3 ข้อหลักๆค่ะ คือ 1. เปลี่ยนชนิดของหมอนรองรางนะคะ เปลี่ยนหมอนไม้เป็นหมอนคอนกรีตค่ะ เนื่องจากหมอนคอนกรีตมีความคงทนกว่า และรักษาสภาพทางได้ดีกว่าหมอนไม้ในระยะยาวค่ะ 2. ตรวจสอบเครื่องยึดเหนี่ยวค่ะ ตรวจสอบความแน่นของคลิปโบลต์นัทเพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องยึดเหนี่ยวราง ขันแน่นไม่หลุดหลวมเพื่อป้องกันไม่ให้รางขยับตัวผิดทิศทางค่ะ และ 3. จัดการฐานรองรับ หินโรยทางอัดหินโรยทางเพื่อปิดช่องว่างใต้หมอน
6. สภาพของหินโรยทางหรือชั้นคอนกรีตรองทางรถไฟ ส่งผลต่อสภาพทางเมื่อหินโรยทางใช้งานไปนานๆจะทำให้เกิดหินสูญเสียเหลี่ยมคมกลายเป็นหินมนและแตกหักจนมีขนาดเล็กเหลือไม่ถึง 25 มิลลิเมตรโดยขนาดเดิมจะอยู่ที่ 30-60 มิลลิเมตรทำให้หินขัดตัวกันไม่ได้ รับน้ำหนักได้ไม่ดีและเกิด mud pumping หินระบายน้ำไม่ได้จะเกิดโคลนจากดินชั้นล่างทะลักขึ้นมาปนเปื้อนในชั้นหิน และทำให้โครงสร้างทางอุ้มน้ำและเกิดการยุบตัวหรือทางทรุด
การซ่อมบำรุงนะคะจะมี 1 เปลี่ยนหินบาลาดหรือหินที่มีขนาดเล็กกว่า 25 มิลลิเมตรและปนเปื้อนโคลนออกและทำการใส่หินที่มีเหลี่ยมมุมที่ได้มาตรฐานเข้าไป 2. อัดหินให้แน่นใช้เครื่องอัดหิน tamping อัดหินใต้หมอนรองรางให้แน่นเพื่อยกระดับทางที่ทรุดตัวค่ะ 3. ปรับการระบายน้ำ ปรับความลาดชันของคันทางใหม่ให้ระบายน้ำออกได้ค่ะ
รูปแบบการบำรุงรักษาทางรถไฟนะคะ จะแบ่งเป็น 2 ประเภทหลักๆ ค่ะ คือ 1. การบำรุงรักษาเชิงป้องกันนะคะ Preventive Maintenance หรือ PM ค่ะ เน้นการทำก่อนเสียเพื่อยืดอายุการใช้งานและชะลอการเสื่อมสภาพ ตัวอย่างเช่น การกำจัดวัชพืชข้างราง การตรวจหารอยร้าวด้วยเครื่อง Ultrasonic Rail Testing ค่ะ 2 จะเป็นการบำรุงรักษาเชิงแก้ไขค่ะ Corrective Maintenance หรือ CM ค่ะ เน้นการซ่อมแซมเมื่อพบความเสียหาย หรือเมื่อค่าความคลาดเคลื่อนเกินมาตรฐานความปลอดภัย ตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนรางที่ชำรุดนะคะ เมื่อพบรอยร้าวขนาดใหญ่หรือหัวรางสึกเกินค่าพิกัดค่ะ